สำหรับคลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปที่อธิบายโดยย่อว่าราศีใดบ้างที่ดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายนแล้วจะส่งผลดีมากๆนะครับซึ่งจะมีด้วยกันอยู่ 6 ราศีนะครับนั่นคือชาวราศีเมษอันนี้ชัดเจนคือดาวพฤหัสทับนะครับชาวราศีมิถุนดาวพฤหัสเข้าราภะครับราภะหมายถึงการได้มาราบผลความสำเร็จกรกฎอยู่ในเรือนกัมมะคือการงานจะเด่นจะดีขึ้นราศีสิงห์ครับอยู่ในตำแหน่งร่วมธาตุหรือตำแหน่งสุภะก็ถือได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับราศีธนูครับเหมาะแก่การเริ่มต้นใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆมีลูกมีเต้ารวมถึงการเสี่ยงโชคก็จะมีโชคอย่างมากครับต่อมาราศีมีนครับดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นราชาโชคเงินทองจะดีขึ้นจะได้มาง่ายๆนะครับเอาละเรามาดูสถานการณ์ของดาวพฤหัสย้ายบ้างนะครับต้องบอกว่าที่ผ่านมานะดาวพฤหัสนั้นก็ส่งผลในทางที่ดีครับแต่ไม่ดีมากนักสำหรับ6ราศีนี้บางครั้งอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของคนรอบข้างการเงินการทองที่มีปัญหาเรื่องคู่ที่มีปัญหาด้วยนะฮะหลายคนเลิกลาเจอรักสามเศร้าทะเลาะกันรู้สึกไม่รักเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ตอนนี้ครับต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายแล้วนะครับต้องบอกว่าดาวพฤหัสนี้นะฮะจะนำทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ชีวิตของคุณอย่างชัดเจนนะครับความสุขความปลื้มปิติความรู้สึกคลายความกังวลเรื่องหนี้สินเรื่องชีวิตจะกลับมาเรียกได้ว่าความสุขจะเริ่มกลับเข้ามาในชีวิตคุณจากที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าชีวิตนั้นมันน่าเบื่อมันซึมเศร้านะครับตอนนี้จะดีขึ้นนะครับถ้าช่วงนี้คุณแสวงหาความสำเร็จคุณเตรียมพร้อมได้เลยโชคและจังหวะของคุณกำลังขึ้นอย่างแรงกล้าเลยหลังจากตกต่ำมานานคุณกำลังจะดีขึ้นแล้วนะครับแต่อย่าไปไกลเกินไปหรืออย่าพึ่งพาโชคของคุณมากเกินไปนะครับหาไม่แล้วโชคร้ายจะจู่โจมใส่คุณอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะฮะคุณจงระมัดระวังก้าวย่างของคุณมิฉะนั้นคุณอาจจะรื่นล้มได้และผมเตือนว่าให้ระวังเรื่องถ้อยคำคำพูดที่ตรงผงผางบางทีพูดไม่คิดตรงนี้คุณต้องระวังด้วยเพราะจะทำให้คุณเสียโอกาสพลาดโอกาสดีๆจากการพูดตรงผงผางของคุณนะครับและในตอนนี้ฮะคุณมองเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปคือที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนชีวิตคุณมันมืดมืดครึ้มครึ้มคุณมองอะไรไม่ค่อยเห็นจะทำอะไรก็มืดแปดด้านแต่ตอนนี้จังหวะชีวิตมันเริ่มมาฟ้ามันเริ่มเปิดนะฮะคุณเริ่มมองเห็นจังหวะโอกาสดีๆนะครับคุณจะประสบความสำเร็จในการวางแผนธุรกิจหรือการเริ่มต้นทำธุรกิจการค้าขายอะไรใหม่ๆคุณจะชนะในเรื่องของการต่อสู้หรือว่าการแข่งขันกับผู้อื่นอย่างแน่นอนนะฮะรวมทั้งคุณจะประสบความสำเร็จในการลงทุนทางธุรกิจจะมีโอกาสได้งานหรือมีคนช่วยเหลือด้านการงานช่วยเหลือเรื่องทุนนั่นคือผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือนะครับคุณจะอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จจงจัดแจงเรื่องข้อตกลงและสัญญาต่างๆให้เรียบร้อยอย่าสับเพร่าทั้งนี้เพื่อการหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคตขอเน้นย้ำนะครับจะทำอะไรสัญญาต้องชัดเจนอย่าเกรงใจใครแล้วคุณจะไม่เดือดร้อนนะครับช่วงนี้ถ้าคุณมีแฟนและอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวการแต่งงานการมีครอบครัวจะทำให้คุณมีความสุขรวมถึงคุณจะเจอคู่ด้วยถ้าคุณโสดนะครับแต่ว่าต้องบอกนะฮะว่าครอบครัวของคนที่คุณแต่งงานด้วยอาจจะมีเรื่องยุ่งเหยิงเล็กๆน้อยๆแต่คุณจะช่วยจัดการเรื่องราวให้ถูกต้องได้นะครับช่วงนี้อยากให้คุณเป็นคนอ่อนหวานพยายามพูดหวานๆอย่าพูดตรงผงผางและชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะครับสถานการณ์ทั่วไป ของ 6 ราศีเมษมิถุนกรกฎสิงห์ธนูมีนนะครับถ้าคุณทำตามวัตถุประสงค์ของคุณตามลำดับขั้นคุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยนะฮะการหลงไหลในความสุขสำราญจะไม่เป็นผลดีต่อคุณถึงแม้ว่าคุณจะโชคดีมากแต่ถ้าคุณมัวแต่หลงไปกับเรื่องของการท่องเที่ยวการใช้เงินหรือว่าหลงว่าเรามีรายได้มากขึ้นระวังคุณจะเดือดร้อนคุณจะประสบกับความสูญเสียได้อย่างแน่นอนเลยนะครับความปรารถนาที่คุณหวังมันจะเป็นจริงขึ้นมาแม้ว่ามันจะล่าช้าอยู่บ้างนะครับบางครั้งดูเหมือนว่ามันจะไม่สำเร็จหรือสูญเสียไปแล้วนะฮะแต่ในที่สุดคุณก็จะได้ความปรารถนาของคุณมานะครับแต่คุณต้องติดตามอย่างไม่ลดละอย่าได้เลินเล่ออย่าปล่อยปละละเลยอย่าประมาทนะครับสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยที่ติดต่อกันเป็นเวลาช้านานใจค่อยทุเลาจนหายนะครับแต่โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันทีอาจเป็นอันตรายได้จงไปพบแพทย์ในทันทีนะครับการเจรจาต่อรองนะครับถ้าต้องการหลีกเลี่ยงความล้มเหลวแล้วก็จงเยือกเย็นเข้าไว้อย่าใจร้อนจงรอบคอบแล้วก็อย่าประมาทเอกสารต้องชัดเจนนะครับการเดินทางคุณจะมีความลำบากเล็กน้อยอาจจะตะกุกตะกักเหมือนไม่ได้ไปแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้ไปคุณควรไปกับเพื่อนร่วมทางที่มีอายุมากกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับของหายล้มเลิกความคิดที่จะหามันนะฮะเพราะคุณจะหามันไม่พบถูกขโมยไปแล้วนะครับคนที่คุณรอคอยข่าวสารคุณจำเป็นจะต้องรอสักพักหนึ่งมีอุปสรรคขัดขวางระหว่างทางนะครับการเงินฮะคุณมีแนวโน้มจะใช้จ่ายมากกว่าที่หาได้ต้องระวังตลาดในการลงทุนคริปโตหรือหุ้นนะครับขาขึ้นที่มากเกินไปจะตามมาด้วยขาลงที่รุนแรงระวังจะขาดทุนจากความโลภนะครับ กำไรหนุนดวงชะตาของกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ